สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูฮันนี่อีกแล้วนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้กันในหน่วยการสื่อสารไร้พรมแดนใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่นะคะ จะมาชวนเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างในการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆทำกันก่อนค่ะ ค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำสั่งนะคะ เด็กๆ เด็กๆยังจำจังหวะการเคลื่อนไหวพื้นฐานได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะรัวๆ แปลว่าให้เด็กๆเคลื่อนไหวไปทั่วบริเวณอย่างเร็วๆใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะช้าๆ แปลว่าให้เด็กๆเคลื่อนไหวแบบช้าๆใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูเคาะสองครั้ง แปลว่าให้เด็กๆหยุดเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมีคำสั่งมาให้เด็กๆด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เด็กๆเคลื่อนไหวไปทั่วบริเวณอย่างอิสระนะคะ ตามจังหวะการเคาะของคุณครูก็คือจังหวะช้า เร็ว และก็หยุดนะคะ และเมื่อคุณครูเคาะจังหวะสองครั้งเป็นสัญญาณให้เด็กๆหยุดนะคะ เด็กๆก็จะต้องหยุดและรอฟังคำสั่งจากคุณครูนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าจดหมายนะคะ ก็ให้เด็กๆนั้นตบมือ 5 ครั้งนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าทีวี ให้เด็กๆกระโดด 5 ครั้งค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าวิทยุนะคะ ก็ให้เด็กๆนั้นวิ่งอยู่กับที่นะคะ เด็กๆ ไหนลองทวนคำสั่งอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าจดหมายให้เด็กๆตบมือ 5 ครั้งแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 และถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าทีวี ก็ให้เด็กๆกระโดด 5 ครั้งแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วถ้าเกิดว่าคุณครูพูดว่าวิทยุก็ให้เด็กๆวิ่งอยู่กับที่แบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอฟังคำสั่งแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆต้องเคลื่อนไหวไปทั่วบริเวณอย่างอิสระก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมหยุด แล้วก็รอฟังคำสั่งจากคุณครูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จดหมาย ไหนคะทำทันกันไหมเอ่ย เคลื่อนไหวต่อไปนะคะเด็กๆ ทีวี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วิทยุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะไปแล้ว ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเบนยิม กิจกรรมเบนยิมวันนี้ก็คือกิจกรรมเบนยิมประกอบเพลงโยโยโย เด็กๆอย่าลืมทำท่าและร้องเพลงไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกิจกรรมเบนยิมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ โยโยโยสระโอโยโย เจ้าช้างจัมโบ้ชอบเล่นโยโย่ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกิจกรรมเบนยิมบ่อยๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเบนยิมนั้นจะช่วยไปพัฒนาสมองของเรานั่นเองนะคะ ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะและกิจกรรมเบนยิมไปแล้ว คุณครูว่าเด็กๆคงมีความพร้อมและสมองพร้อมที่จะเรียนรู้เนื้อหากันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เนื้อหาวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย
ความแตกต่างในการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆ การสื่อสารจะมีสองทางนะคะ ทางที่หนึ่งก็คือการสื่อสารทางเดียว คือการสื่อสารที่ผู้รับไม่สามารถโต้ตอบกับผู้ส่งในสื่อกลางเดียวกันได้ค่ะ การสื่อสารแบบทางเดียว ยกตัวอย่างเช่นวิทยุนะคะเด็กๆ เพราะว่าวิทยุนั้นใช้สำหรับการฟังเพลงหรือว่าฟังข่าวสารเพียงอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าโต้ตอบกับวิทยุได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือทีวีนั่นเองค่ะ เพราะว่าทีวีนั้นเราจะใช้สำหรับการดูหนัง หรือว่าดูความบันเทิงต่างๆนะคะ และเรานั้นไม่สามารถพูดคุยกับทีวีได้ เพราะฉะนั้นแล้วทีวีจึงเป็นการสื่อสารแบบทางเดียวนั่นเองนะคะ ข้อ 2 นะคะก็คือการสื่อสารสองทาง คือการสื่อสารที่ผู้ส่งและผู้รับสามารถโต้ตอบกันได้ในสื่อกลางเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะคะเด็กๆ โทรศัพท์มือถือนั้นสามารถส่งข้อความไปหาเพื่อน และเพื่อนก็สามารถส่งข้อความตอบกลับเรามาได้นะคะ หรือว่าการวิดีโอคอลหาบุคคลต่างๆนะคะ ทำให้เรานั้นสามารถพูดคุยกับเขาได้ นั่นก็คือการสื่อสารแบบสองทางค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะเด็กๆ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนั้นสามารถใช้แชทคุยสนทนาและทำให้มีผู้ตอบกลับมาได้นะคะ แล้วยังสามารถใช้วิดีโอคอลหากเราต้องการที่จะคุยกับใคร และทำให้เขานั้นสนทนาโต้ตอบกับเราได้อีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการเขียนจดหมายนั่นเองนะคะเด็กๆ การที่เราต้องการจะเขียนจดหมายถึงใครสักคนนะคะ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วและนำไปส่งไปรษณีย์นะคะ เมื่อไปรษณีย์นำไปส่งผู้รับแล้วทำให้ผู้รับนั้นสามารถเขียนจดหมายตอบกลับเรามาได้ เพราะฉะนั้นแล้วการเขียนจดหมายนะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารแบบสองทางได้ด้วยนะคะเด็กๆ
ได้เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้ว วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่ยังมีกิจกรรมเสริมมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ ก็คือกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูฮันนี่ก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่น ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และเล่นเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
กิจกรรมเสริมสร้างทักษะทางคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ชื่อเกมว่าถั่วในถุงค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน ไหนเด็กๆลองมาทบทวนการนับเลข 1 ถึง 30 พร้อมๆกันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆยังสามารถนับเลข 1 ถึง 30 ได้อยู่หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไหนเด็กๆลองนับเลขพร้อมกันเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเราไปเริ่มเล่นเกมพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆนำถั่วที่คุณครูมอบให้ไปนะคะจำนวนทั้งหมด 2 ถุงนะคะ มาเท ออกแล้วก็ตั้งไว้เป็นกองทั้งหมด 2 กองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็ให้เด็กๆนับจำนวนถั่วทั้งสองกองนะคะ ว่าแต่ละกองนั้นมีจำนวนทั้งหมดกี่เมล็ดค่ะ และให้เด็กๆตอบคำถามของคุณครูนะคะว่าจำนวนถั่วในกองที่1หรือว่ากองที่2นะคะ ที่มีจำนวนมากกว่ากัน ให้เด็กๆนั้นค่อยๆนับไปทีละเมล็ดในแต่ละกองนะคะ นับไปเรื่อยๆ ทั้งกองที่1และกองที่2นะคะเด็กๆอย่างเช่นของคุณครูนะคะ เมื่อนับเสร็จแล้วพบว่ากองที่2นั้นมีจำนวนมากกว่ากองที่1นั่นเองค่ะ
ได้เรียนรู้ขั้นตอนวิธีการเล่นเกมไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆงานมอบหมายในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆเล่นเกมถั่วในถุงจากถั่วที่คุณครูมอบหมายไปนะคะ แล้วอย่าลืมนับจำนวนและบอกคุณครูด้วยนะคะว่าถั่วในกองไหนมีมากกว่ากัน ที่สำคัญนะคะเด็กๆ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูประเมินพัฒนาการทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของเด็กๆกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย